ท่านผู้ชมครับหนังสือเล่มนี้ครับชื่อเรื่อง Success Built to Last Creating a Life That Matter คนเขียนคือ Jerry Polas นะครับ เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าเกี่ยวกับชีวิตการดำเนินชีวิตของเรา Success ความสำเร็จนั้นอยู่ที่ไหนทำอย่างไรจะถึงให้มันอยู่กับเราไปได้ยาวนานนะครับพูดถึงความหมายของคำนี้ครับพูดถึงการประสบความสำเร็จและเรื่องอื่นที่น่าสนใจอีกมากมายครับ ท่านผู้ชมครับรายการ CEO CIO Forum ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทเดลคอร์ปอเรชั่นประเทศไทยจำกัดบริษัท ซี ซี Knowledge Base เครื่องปรับอากาศเทรน ซี พี เอ็น บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของการสื่อสารความเข้าใจ สื่อสารอย่างไรให้ทุกคนรับทราบสื่อสารอย่างไรเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดและดีที่สุดเรื่องเหล่านี้น่าติดตามอย่างไรบ้างโปรดติดตามนะครับอีกสักครู่นึงครับ
บริษัท ซี ซี Knowledge Base ได้พัฒนาหลักสูตร Professional Presentation Skills หลักสูตรการนำเสนออย่างมืออาชีพ เจาะลึกเทคนิคการนำเสนอทุกแง่มุม เพื่อการนำเสนออย่างมีประสิทธิภาพ ในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ ณ ซี ซี Training Center สำรองที่นั่งได้ที่ ซี ซี Knowledge Base ศูนย์สอง สองห้าห้า ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง ถึงห้า
ท่านผู้ชมครับหลายต่อหลายครั้งนะครับมีคำถามจากผู้บริหารมาว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในเรื่องของการจัดการครับ และการประมวลผลพบว่าการสื่อสารนั้นเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ภาษาอังกฤษเรียกว่า communication คำนี้มีรากฐานมาจากการสื่อสารความเข้าใจการร่วมมือกันและการเข้าใจเป็นทีมครับ การสื่อสารคือการสื่อสารข้อมูลอย่างไร การสื่อสารนั้นจะมีประโยชน์อย่างไรและการสื่อสารดีและไม่ดีนั้นจะส่งผลอย่างไรบ้างวันนี้ครับเราได้นำวิทยากรที่จบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกทางด้านการสื่อสารมาจากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับมาอยู่ในรายการเราด้วย ท่านผู้นี้ครับคือดร.ธีรรัตน์พันธวี ที่เรารู้จักกันดีว่าเป็นผู้ประกาศและก็เป็นผู้ที่จัดรายการเจาะข่าวเช้านี้ที่สถานีวิทยุจุฬาครับ ดร.ธีรรัตน์พันธวีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของ communication เนี่ยนะครับมีความหมายสำคัญอย่างไรบ้างครับ
จริงๆการสื่อสารเป็นเรื่องพื้นฐานในชีวิตประจำวัน บางคนอาจจะนึกถึงการสื่อสารคือการเขียนหรือการพูดแค่นั้นหรือเปล่า
ครับ ครับ อืม
แต่จริงๆแล้วมันมันกินความกว้างมาก
ครับ
มันไม่ใช่แค่เฟสเดียวหรือ part เดียวว่าพูดหรือสื่อสารไปหาใครคนใดคนหนึ่งแต่มันเป็นกระบวนการ
ครับ อืม
คือพูดอย่างนี้มันคงต้องต้องพูดหลายส่วนนะคะ เพราะว่าในโลกของการสื่อสารเนี่ยมีอยู่สองภาษาด้วยกัน
ใช่ครับ
ภาษาที่หนึ่งคือภาษา พูดกับภาษาเขียน
ครับ
ภาษาพูดกับภาษาเขียนเขาอนุโลมให้อยู่ประเภทเดียวกัน เพราะเขาถือว่าถ้าเขียนแล้วเอามาพูดได้เนี่ยถือว่าเป็นพวกเดียวกัน
ครับ
ที่เหลือนอกนั้นทั้งสิ้นทั้งปวง เราจัดอีกประเภทหนึ่ง
ครับ
ถ้าพูดกับเขียนเราเรียกว่าวัจนภาษา
ครับ
ภาษาอังกฤษคือ verbal language
คือการสื่อสาร
ด้วยคำพูด
พูดกับเขียนครับ
แต่เอาเขียนมาอนุโลมเพราะว่าเอามาพูดได้
อืม
ที่เหลือนอกนั้นทั้งสิ้นทั้งปวง คืออวัจนภาษาหรือ non verbal language
มีคำว่าอะขึ้นมาข้างหน้า
ใช่คือไม่ใช้คำพูด
ครับ ไม่ใช่ละ
เป็นคำเป็นการแสดงออกที่ใช้แทน ใช้สนับสนุนหรือใช้ขัดแย้งกับคำพูด
อืม
แล้วแต่จุดมุ่งหมาย แล้วแต่ความตั้งใจ แล้วแต่บริบทนั้นๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องการสื่อสารจึงเป็นเรื่องพื้นฐาน มันอยู่คู่กับมนุษย์ตั้งแต่ ตั้งแต่คุณหม่อมเกิด จนวันสุดท้ายที่อยู่บนโลกนี้เราก็ยังได้สื่อสาร
อืม
ตั้งแต่ตื่นจนคุณหม่อมหลับ
ครับ
เราตื่นขึ้นมา เราตื่นสายมีความหมายไหมคะคุณหม่อม
มีครับ
มีใช่ไหมคะว่า
ครับ เราสื่อสารไม่ได้แล้วช่วงเรานอน
<laughs> อาจจะเป็นอย่างนั้น
<laughs> ใช่
อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อคืนเรานอนดึกมีความหมาย
ใช่
อาจจะเป็นเพราะวันนี้ไม่ต้องทำงานเลยตื่นสายได้
ใช่ครับ
มีความหมายทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นมันจะเป็นสิ่งที่ติดตัวมนุษย์ทุกคนแล้วอยู่ในทุกอาชีพ
อืม
เป็นความสำคัญมาก มีความสำคัญมาก
และการสื่อสารนี่นะครับมันจะมีความสำคัญอย่างไรเกี่ยวกับการบริหารที่ประสบความสำเร็จ
การบริหารที่ประสบความสำเร็จต้องอาศัยภาวะผู้นำอย่างสูง ถูกไหมคะ ผู้บริหารต้องมี
อืม
leadership ที่คุณหม่อมอาจจะคือเป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้ว
ครับ
นักบริหารที่ประสบความสำเร็จ ถ้ามีวิธีการสื่อสารที่ล้มเหลว
ครับ
ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ เพราะว่าการสื่อสารเป็นเรื่องปกติที่เขาต้องทำทุกวัน
อืม
เดินเข้ามาในบริษัทพบหน้าพนักงาน คุณไม่ทักพนักงาน
ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้ ความรู้สึกพนักงานที่มีต่อคุณก็อาจจะคิดไปได้ต่างๆนานาว่าเอ๊ะวันนี้เกิดอะไรขึ้น
ครับเอ๊ะผู้บริหารที่เดินเข้ามาในออฟฟิศเนี่ยนะครับบางทีก็มีการสื่อสารด้วยภาษาที่ไม่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
เช่นทำหน้าบึ้งอันนี้เป็นภาษาในการสื่อสารหรือเปล่าครับ
นี่คืออวัจนภาษาที่พูดไปตอนแรก
อืม ครับ
อวัจนภาษาคือการการสื่อสารที่ไม่ต้องพูด
ครับ
และไม่ได้เขียนออกมา แต่แสดงออก
อืม ครับ
ความการแสดงออกแบบหน้าบึ้งเนี่ยอาจจะใช้แทนความรู้สึก ฉันไม่อยากคุยกับใคร
ครับ
ฉันไม่พอใจ หรือฉันไม่ชอบเธอ
หรือฉันไม่เข้าใจ
อะไรเหล่านี้เป็นต้น
ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเมื่อพูดถึงเรื่องของภาษานะครับจะเห็นว่าเมื่อเรามีการสื่อสารนั้นในชีวิตประจำวันของเรานั้นมีการสื่อสารอยู่หลายรูปแบบด้วยกันและวันทั้งวันนั้นเราใช้วิธีการสื่อสารครับลูกน้องมักจะบอกว่าไม่ชอบเจ้านายที่สื่อสารไม่รู้เรื่องเจ้านายก็จะบอกว่าไม่ชอบลูกน้องที่สื่อสารไม่รู้เรื่องฉะนั้นการสื่อสารนั้นจำเป็นมากๆครับอาจารย์ครับถ้าเราจะแบ่งในการสื่อสารออกไปเนี่ยนะครับเราใช้เวลาทั้งวันเนี่ยเราให้ความสำคัญกับเรื่องไหนมากที่สุดครับ
อยู่ที่อาชีพใด
ครับ
ถูกไหมคะ ถ้าอาชีพที่ใช้การสื่อสารเป็นหลักเลย โดยเฉพาะอย่างอาชีพนักนิเทศศาสตร์เนี่ย
อืม ครับ
เขาจะใช้การพูดเป็นหลัก
อืม
ส่วนคนที่อยู่เบื้องหลังอาจจะเป็นคนเขียนบทเขียนสคริปต์ ก็จะใช้การเขียนเป็นหลัก แต่ถ้าเป็นนักธุรกิจ
ก็ต้องมีการเผชิญหน้ากัน
ใช่ค่ะ
ครับ
การเผชิญหน้ากันเนี่ย เรียกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ในการพูดต่อหน้า
ครับ
รองลงมาอาจจะเป็นการคุยโทรศัพท์
ครับ
แต่เราก็ถือว่าเป็นการสื่อสารแบบ intercommunication
อืม
นะคะ ก็คือ interpersonal communication คือคุยกัน
มีการ <coughs> พูดคุยแลกเปลี่ยนกัน
ใช่ค่ะ นี่คือการสื่อสารที่ใช้มากที่สุด คือเจอหน้าบนโต๊ะประชุม อาจจะนั่งหนึ่งต่อหนึ่งหรือประชุม สี่ห้า ท่านก็เป็นไปได้
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีทักษะการสื่อสารที่ดีเนี่ย การสื่อสารแบบเผชิญหน้ามันจะท้าทายมาก
อืม
ว่าคุณจะล้มเหลวหรือคุณจะประสบความสำเร็จ
ฉะนั้นนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผู้บริหารนะครับถึงเดินทางไปต่างประเทศหลายต่อหลายครั้งเดินทางไปเพื่อต้องการเห็นหน้าและต้องการสื่อสาร แบบการสื่อสารนั้นจะเห็นว่ามีสองอย่างคือสื่อสารแล้วมองเห็นหน้ากันกับสื่อสารแบบไม่เห็นหน้ากัน แต่ทั้งหลายทั้งปวงนะครับเขาต้องการจับผิดให้ได้ว่าเรามีความจริงใจต่อการสื่อสารนั้นมากน้อยเพียงไหนนั่นคือความสำคัญของการสื่อสารครับอาจารย์ครับแล้วที่ล้มเหลวเนี่ยเพราะอะไรครับ
มีหลายปัจจัยแหละค่ะอย่างแรกที่จะพูดถึงคือทักษะส่วนตัว
ครับ อืม
ทักษะส่วนตัวพื้นฐานเลยวิธีการคำพูดที่เปล่งออกมา
คำพูดที่พูดไป
ใช่ คุณเลือกใช้คำพูดใช้คำถูกต้องกับความหมายที่คุณสื่อหรือเปล่า
ครับ อืม
คุณมีคำฟุ่มเฟือยมากจนเข้าใจผิดไปหมดหรือเปล่า คุณอาจคุณใช้คำว่า
มีก็ก็ก็ตลอดเวลา
ใช่มีก็มี
มีและและและ
ใช่ มีคำซ้ำจนทำให้ผู้ฟัง ถูกเบี่ยงเบนความสนใจไปฟังคำฟุ่มเฟือยไปนับว่าคุณมีนะครับกี่คำนะคะกี่คำสำคัญมากค่ะ
ฉะนั้นจังหวะพวกนี้ก็สำคัญ นะครับบางทีจังหวะเนี่ยอาจจะพลาดไป
ค่ะ
หรือเราตื่นเต้นมากเกินเหตุ
ค่ะ
ก็จะมีพวกคำเหล่านี้ออกมา
เป็นไปได้
ทำให้การสื่อสารไม่ดีพอนะครับ
แล้วความมั่นใจในการสื่อสารก็มีส่วนนะคะคุณหม่อม
อืม
บางทีเขาใช้คำว่าอาจจะผมคงจะผมอาจจะมันแสดงความไม่เชื่อมั่นในบางครั้งเราต้องเราต้องโชว์เราต้องแสดงออกถึงความ
อืม ผมคิดว่าไปเลย
ใช่
ทำไมต้องผมอาจจะ
มันต้องมี keyword ที่ทำให้คนฟังฟังแล้วเข้าใจได้เลย
ครับ
จะไม่มีคำเยินเยอะคำฟุ่มเฟือยมาแทรกทำให้เบี่ยงเบนความสนใจออกไปนี่อันนี้สำคัญ
ฉะนั้นคำว่า keyword เนี่ยครับจริงๆแล้วเขาเรียกว่าสคริปต์
ค่ะ
คนที่เขียนสคริปต์ได้เป็นนะครับเหมือนกับบทภาพยนตร์หรือบทภาพยนตร์โฆษณานี่นะครับการใส่สคริปต์ที่ถูกต้องการรู้จักการใช้คำพูดที่ถูกต้องในช่วงเวลาที่เหมาะสมจะสามารถจะสื่อสารได้ดี ถ้าเกิดว่าเรามีลูกน้องนะครับกำลังทำเรื่องของ เค พี ไอ อยู่การวัดผลอยู่ การสื่อสารนั้นจำเป็นต้องมีการวิเคราะห์มีการชี้แจงให้ได้ว่าเมื่อเราจะสื่อสารกับเขานั้น message ของเรานั้นคืออะไร หลายคนเนี่ยไม่คลุมเครือใน message อาจารย์เคยเจอคนที่พูดไม่รู้เรื่องไหมครับ
เจอเยอะเลยค่ะ
เราใช้คำว่าไม่รู้เรื่องนี่หมายความว่าเขาสื่อสารไม่รู้เรื่องถูกไหมครับ
มันมีหลายปัจจัย
ใช่ครับ
มันเพราะมันบางทีการสื่อสารเนี่ยไม่ใช่ผู้พูดคนเดียว
อืม
ผู้ฟังด้วย มันจะมีขั้นตอนของการ
ผู้ฟัง
encode คือเข้ารหัสของผู้ฟังของผู้พูด พูดด้วยประสบการณ์ด้วยความรู้ของตัวเอง พูดไปอีกอย่างพูดไปอย่างหนึ่ง
อืม ครับ
แต่ผู้ฟังก็จะ decode คือถอดรหัสด้วยประสบการณ์ด้วยความรู้ของตัวเขาเอง
เป็นอีกแบบหนึ่ง
ซึ่งแตกต่างกันแต่ละคนด้วย
ยกตัวอย่างเช่น
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราบอกว่า ถ้าเราสมมุติเรามาสาย
ครับ
เรามาสายถือเป็นการสื่อสารอย่างหนึ่ง คนที่เป็นผู้รับสารอาจจะอันนี้ไม่ได้ยกตัวอย่างการพูด ยกตัวอย่างอวัจนภาษา
คือภาษาที่
การมาสายที่ไม่ใช่คำพูด
ที่ไม่พูดครับ
การมาสายปุ๊บผู้บริหารมาสาย
ครับ
ถ้า background ลูกน้องหนึ่งคน คุ้นเคยกับการมาเช้าของเจ้านายคนนี้ แต่การมาสายเพียงแค่หนึ่งครั้งในรอบหลาย ๆ ปี ก็อาจจะมองว่าเมื่อคืนสงสัยหนักมาก
อืม
สงสัยงานเยอะมาก
หรือไม่สบายหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ตีความตาม background ที่เขารับรู้ อีกคนหนึ่งเพิ่งเข้างานมา เจอนายครั้งแรกนายมาสาย
อืม
โดยที่ไม่มีข้อมูลเลยว่าเมื่อก่อนนายมาทำงานอย่างไร เพราะฉะนั้นก็อาจจะตีความว่า โหวันแรกก็ไม่ประทับใจแล้วสงสัยท่าทางจะขี้เกียจ
เพราะว่านายนัดไว้ก็ไม่มา
ใช่ค่ะ เนี่ยคือการ decode ที่แตกต่างกันตามความรู้ประสบการณ์ พื้นฐานวิธีคิดทัศนคติ เห็นไหมคะว่าปัจจัยมันแตกต่างเยอะมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นจึงสำคัญที่ว่าทำอย่างไรเราจึงจะสื่อสารด้วยวิธีการที่ทำให้คนเข้าใจตรงกัน อันนี้คือหัวใจสำคัญ
ครับ
ไม่ให้ถูกบิดเบือน และให้ใกล้เคียงกับความจริงที่ผู้ส่งสารต้องการสื่อไปมากที่สุด
ครับ เรื่องการสื่อสารนะครับกับเรื่องทำ presentation ไม่เหมือนกัน การทำการนำเสนอนั้นเป็นการสื่อสารที่มีขั้นตอนค่อนข้างที่จะเรียกว่าต้องมีการพัฒนาถึงจะสามารถมีทักษะในการสื่อสารได้ดี แต่การสื่อสารแบบ one on one การสื่อสารแบบคนหมู่มากนั้น ในชีวิตประจำวันของเราต้องสื่อสารครับกับลูกน้องกับเจ้านายกับลูกค้า อีกสักครู่หนึ่งจะมาเจาะลึกเรื่องการสื่อสารต่อ ตอนนี้ พักสักครู่ครับ
บริษัท ซี ซี Knowledge Base ได้พัฒนาหลักสูตร Professional Presentation Skills หลักสูตรการนำเสนออย่างมืออาชีพ เจาะลึกเทคนิคการนำเสนอทุกแง่มุม เพื่อการนำเสนออย่างมีประสิทธิภาพ ในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ ณ ซี ซี Training Center สำรองที่นั่งได้ที่ ซี ซี Knowledge Base ศูนย์สอง สองห้าห้า ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง ถึงห้า
ผู้ชมครับเรากำลังเจาะในเรื่องของการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพนะครับ ดรธีรัตน์พันธวีครับ ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก เกี่ยวกับการสื่อสารครับ อาจารย์ครับ เมื่อพูดถึงการสื่อสารนั้น อะไรคือสัจธรรมการสื่อสารครับ
สัจธรรมของการสื่อสารคือสิ่งที่เป็นจริงเสมอ
เป็นจริงเสมอเป็นจริงอย่างไรครับ
เป็นจริงเสมอ มีอยู่หลายประการด้วยกันค่ะ บางคนเชื่อว่าเกิดมาถ้าพูดไม่เก่งพูดไม่ชัด ไม่สามารถประสบความสำเร็จในการสื่อสารได้
สื่อสารก็ไม่ได้
ซึ่งไม่จริง
อืม
มันจึงมีคำพูดว่าการสื่อสารใช้พรแสวง มากกว่าพรสวรรค์
อืม
พรสวรรค์คือสิ่งที่มีอยู่ติดตัวที่มีมากกว่าใคร
มาตั้งแต่เกิด
มาตั้งแต่เกิด
แต่พรแสวง
แต่พรแสวงคือการฝึกฝน
ครับ
การเรียนรู้ทำให้เกิดทักษะหรือความชำนาญขึ้นมา ถามว่าคนที่พูดไม่ชัดมาตั้งแต่เกิด สามารถฝึกเพื่อพูดให้ชัดขึ้น ชัดขึ้น ชัดขึ้น และมีจังหวะจากคนที่น่าฟัง คุณหมอว่าทำได้ไหมคะ
ทำได้ครับ
เพราะฉะนั้นมันจึงมีการฝึกฝน ฝึกฝนให้คนที่ไม่มีทักษะหรือทักษะน้อย เราเพิ่มเติมประสบการณ์ให้ เพิ่มเติมทักษะให้ ให้โอกาสได้ทำซ้ำ
และพรสวรรค์ล่ะครับ
พรสวรรค์คือสิ่งที่สมมุติคนเสียงดี เขาเสียงดีมาตั้งแต่เกิด
สวัสดีครับทุกฟังครับ
อันนี้เป็นตัวช่วยเช่นของคุณหม่อมเป็นต้น
เช่นอาจารย์การ
ขอบคุณค่ะ
คราวนี้มาพูดถึงการสื่อสารเขาบอกว่าการสื่อสารเนี่ยบางทีเราพูดไปว่าสินค้านี้ดีมากครับแต่ทำหน้าตานี่นะครับเหมือนกับมันไม่ดีจริงๆอาจารย์ว่าคนเชื่อการพูดหรือว่าเชื่อท่าทาง
ค่ะ ในทางจิตวิทยาเขาบอกว่า ถ้าพูดอย่างหนึ่ง แต่การแสดงออกอย่างหนึ่ง
อืม
ที่มันขัดแย้งกัน เขาให้เชื่อ คุณหมอเชื่ออะไร สมมุติดิฉันบอกว่าดิฉันรักคุณหม่อมมาก ดิฉันรักคุณหม่อมมากแต่ทำหน้าตาบึ้งตึง
แต่ทำหน้าตา บึ้งตึง
เมินเฉย เฉยชา
เหมือนภาพยนตร์เวลาพระเอกบอกรักนางเอกแต่พอกอดกันปุ๊บเขาถ่ายหน้าพระเอกว่าไม่ได้รักจริง
ค่ะ
นั่นเป็นการสะท้อนให้เห็นว่า
ผู้ฟังก็ต้องเชื่อว่า
ไม่รักจริง
ใช่ค่ะ เขาจะเชื่อท่าทางมากกว่าคำพูดถ้าขัดแย้งกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นการแสดงออกคุณต้องให้อวัจนภาษาสนับสนุนคำพูด
คือภาษาที่ไม่ใช่เป็นคำพูด
ค่ะ
สนับสนุนภาษาที่เป็นคำพูด
เช่นการเน้นเสียง เช่นการสบตา เช่นการแสดงออกถึงความจริงใจและตั้งใจในการสื่อสารให้ผู้ฟังรับทราบอย่างที่เราตั้งใจใช่ค่ะ
ในเรื่องเรื่องนี้ใช่ไหมครับ เขาบอกว่าความสำคัญในการสื่อสารข้อที่หนึ่งงานมีความซับซ้อนมากขึ้น
ใช่ค่ะเพราะต้องการ
นะครับ
ความเข้าใจในการทำงาน
ยิ่งงานซับซ้อนต้องสื่อสารมากขึ้น
ยิ่งต้องคุยกันมากขึ้น
ข้อที่สองการประสานงานและปฏิสัมพันธ์เพิ่มมากขึ้น
คนหลากหลายจำนวนคนเพิ่มขึ้นวิธีการทำงานของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันถ้าเราไม่ทำความเข้าใจถ้าเราไม่พูดซ้ำเพื่อให้เกิดความเข้าใจร่วมกันที่ดีที่สุด ก็จะวุ่นวายถ้าเราไม่เข้าใจกันและประสานงานกันไม่ได้เรื่องนะคะ
ข้อที่สามจังหวะของงานครับ pace of work รวดเร็วขึ้น
เพราะมีการแข่งขันสูงเพราะคนเยอะเพราะองค์กรเกิดเยอะแยะถ้าเราช้าถ้าเราไม่เข้าใจแล้วยังต้องงมหาข้อมูลเพราะไม่มีประสบการณ์ความรู้น้อยมันก็จะยิ่งไม่ทันโลกที่เปลี่ยนแปลงไป
ครับผู้ชมครับเมื่อการสื่อสารนั้นเป็นเรื่องจำเป็นนะครับฉะนั้นหน้าที่หลักของการสื่อสารคืออะไรครับต้องถามอาจารย์ครับอาจารย์ครับอะไรครับ
หน้าที่ของการสื่อสารมีหลายหน้าที่ด้วยกันเพราะว่าอย่างเราพูดถึงธุรกิจเนี่ยเราต้องพูดถึงองค์กรซึ่งมีคนมากมายมีระบบการทำงานมีนโยบายมีการปฏิบัติงานใช่ค่ะอย่างแรกนะคะหน้าที่หลักคือ
ครับ เราต้องนำไปใช้ใช่ครับ
การสั่งการ
อืม
อันนี้จะง่ายอาจจะประกาศสั่งการ
คนที่เป็นนายต้องสั่งการ
ใช่ค่ะเพื่อถ่ายทอดนโยบายถ่ายทอดความต้องการของผู้บริหารองค์กรหรือเจ้าขององค์กรไปสู่ผู้ปฏิบัติเพื่อให้ปฏิบัติตามเป้าหมายที่ตั้งไว้บรรลุผลใช่ค่ะ
ครับ ให้ดีขึ้น แล้วข้อที่สองเขาบอกผู้นำต้องสื่อสารจริงไหมครับ
จริงค่ะผู้นำถ้าพูดไม่รู้เรื่องอย่างที่คุณหม่อมบอกหรือสื่อสารไม่เก่งไม่เข้าใจความหลากหลายของคนและแถมยังมีอคติ
รุนแรง
อคติรุนแรงคือเลือกที่รักมักที่ชังอันนี้ปัญหาจะเยอะทำให้คนทะเลาะกันเยอะแยะมากมาย
ครับ
เพราะฉะนั้นผู้นำต้องมีคุณสมบัติในการสื่อสารต้องมีความสามารถสูงมาก
สร้างแรงใจจำเป็นไหมครับ
สร้างแรงจูงใจจำเป็นค่ะเพราะว่าบางทีเนี่ย สมมุติเศรษฐกิจไม่ดี เราต้องการจะบอกว่าโบนัสปีนี้ไม่มีจ่าย
หรือมีน้อย
หรือมีก็มีน้อยปีที่แล้วห้าเดือนปีนี้เหลือหนึ่งเดือน เราต้องมีวิธีการทำให้เขาเข้าใจเหตุผลความจำเป็นองค์กรว่าทำไมตัวเลขจึงเหลือเท่านี้
ต้องจูงใจ
ใช่ค่ะ
ทำเพื่อสร้างความรู้สึกเลยครับ
โอ้อันนี้สำคัญความขัดแย้งในองค์กรมีเยอะความรู้สึกของคนในองค์กรมีหลากหลาย ถ้ามีคนเข้าใจผิดหรือมีคนรู้สึกผิดหวังต่อการเลื่อนขั้นต่อการมอบหมายงานที่แตกต่าง
ต้องสื่อสาร
ต้องทำความเข้าใจกัน
เมื่อมีการขัดแย้งเช่นเดียวกันก็เพื่อลดความขัดแย้ง
ค่ะ
และอีกอันที่สำคัญคือเพื่อต่อรองนะครับอาจารย์
โอ้ยนี่สำคัญมากคุณหม่อมเป็นนักธุรกิจเป็นผู้บริหารไปเจอผู้คนจริงๆการเจรจาต่อรองเกิดขึ้นตลอดเวลาถูกไหมคะคุณหม่อม
ครับ ถูกครับ
ไปซื้อของง่ายๆเราไม่ต้องการซื้อสิบบาทต้องการซื้อห้าบาทแต่ได้ของดี
จะจบแล้ว
ก็เป็นการต่อรองเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องจำเป็นการสื่อสารสำคัญมากค่ะ
ครับ การวางแผนในการสื่อสารเขาบอกว่าการวางแผนสำคัญมาก
ค่ะ
ต้องมีการกำหนดอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
จริงๆ อย่างแรกเวลาเราคุยกับคนเนี่ยมันเป็นจิตวิทยาง่ายๆนะคะเราคุยกับคน เราจะต้องเข้าใจว่า เรากำลังจะไปคุยกับใคร
ไปคุยกับใคร
ใช่ค่ะ
เรียกว่ากำหนดเป้าหมาย
ใช่ค่ะ เราต้องวิเคราะห์ผู้รับสารเป้าหมายให้ได้ว่าเขาเป็นคนอย่างไร อาชีพอะไร มีทัศนคติอย่างไร ความรู้ประมาณไหน ความต้องการจริงๆของชีวิตคนแบบนี้ เป็นอย่างไร
คืออะไร ข้อที่สองนะครับ
ข้อที่สองหลังจากเราทราบผู้รับสารเป้าหมายแล้ว เราเอามากำหนดวัตถุประสงค์เพื่อสื่อสารให้ คนเป้าหมายกลุ่มเป้าหมายของเราเข้าใจตามนั้น
นอกจากนั้นแล้ว
พอเราบอก objective หรือวัตถุประสงค์แล้วเนี่ย
พูดละ
เราก็เริ่มที่จะต้องออกแบบเนื้อหา เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์นี้และทำให้ผู้รับสารเป้าหมายเข้าใจด้วย
หมายความว่าจะเริ่มพูดอย่างไรก่อนหลัง
ใช่ค่ะ
จะแบ่งเวลาห้าสิบนาทีที่คุยกับน้องๆนั้นจะเริ่มตอนไหนดี
ด้วยภาษาอย่างไร
ด้วยภาษาอย่างไร
ด้วยเนื้อหาแค่ไหน
อะไรคือสคริปต์ที่เราเขียน
ใช่ค่ะ
เช่นคำว่า ผมยินดีผมพร้อมที่จะช่วยเหลือผมให้การสนับสนุนผมรู้สึกว่าอยากเป็นแรงใจให้คุณสิ่งเหล่านี้เป็นต้นเป็นคำพูดที่เรียกว่า power of word
ใช่ค่ะ
นะครับเป็นเรื่องของการสื่อสารที่ดีนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นครับในเรื่องของแบบผสมของสื่อ มีไหมครับที่
จริง
สื่อสารบางทีทำ presentation ที่หน้าชั้นจะต้องมี powerpoint มีอะไรต่างๆเหล่านี้ครับ
ๆค่ะ ตอนนี้คือสื่อมันเทคโนโลยีสื่อมันมีหลากหลาย
ครับ
นอกจากการทำ Presentation หน้าชั้น ซึ่งมี PowerPoint มี Flip Chart มีอะไรประกอบแล้วเนี่ย ในการสื่อสารออกไปยังมวลชน บางทีเทคโนโลยีมันมันมีมากมาย
ครับ
เราอาจจะเลือกแบบผสม เช่น คุณทำโฆษณาลงอินเทอร์เน็ตด้วย คุณไปซื้อสื่อในหนังสือพิมพ์ด้วย
mix
ใช่เป็นเป็นสื่อผสม ซึ่งเอามาบูรณาการ เอามา integrate เข้าด้วยกัน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการสื่อสารให้ถึงผู้รับสารเป้าหมายได้สูงที่สุด
ครับ ผู้ชมครับเมื่อพูดถึงเรื่องการสื่อสารนะครับต้องยอมรับว่าเราต้องเป็น inside out ก็คือสื่อสารภายในองค์กรนั้นให้เข้าใจถ่องแท้เสียก่อนแล้วค่อยเริ่มเป็นการสื่อสารนอกองค์กรเพราะว่าขนาดองค์กรเรายังสื่อสารไม่ได้จะภาษาอะไรนะครับจะเอาเรื่องดีๆของในองค์กรนั้นไปสื่อสารข้างนอกอาจารย์ครับองค์กรที่อาจารย์เคยเจอนะครับองค์กรที่เก่งเนี่ยเขาสื่อสารกันแบบไหนบ้างครับ
สื่อสารกันทุกแบบเลยค่ะ
ทุกรูปแบบเลย
คือถ้าจะรอให้ผู้บริหารระดับสูง ผ่านลงมาถึงระดับล่างเนี่ย บางทีการตีความหนึ่งระยะเวลาเนิ่นช้าไม่ได้
ไม่ได้ละ
การตีความก็เราควบคุมไม่ได้
ครับ
บางทีลือกันไปต่างๆนานา เพราะไม่มีการควบคุมช่องทางในการสื่อสาร
อืม ครับ
ต้องกำหนดเลยว่าใครเป็นคนพูด
ใครเป็นคนพูดใครเป็นผู้รับสาร
ใช่
จะส่งใครผู้ส่งสาร
ใช่
สารนั้นมีข้อความอย่างไรบ้าง
อย่าให้ข้อมูลแลบออกไปก่อนที่เราจะ
สื่อสาร
ใช่ ไม่อย่างนั้นเราคุมข่าวลือไม่ได้
ครับ
หรือความเข้าใจผิดหรือความขัดแย้งเราคุมไม่ได้
ครับฟังดูนะครับเหมือนกับว่าจริงๆแล้วการสื่อสารนั้นเป็นท้ายขบวนจะเป็นขบวนที่สำคัญที่สุดเพราะว่าตั้งแต่การเริ่มต้นเมื่อมีการสื่อสารจะมีปัญหาเกิดขึ้นก็ต้องสื่อสารมีโอกาสก็ต้องสื่อสาร
ค่ะ ค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงก็ต้องสื่อสารขัดแย้งก็ต้องสื่อสารฉะนั้น Communication Skill นะครับคือ สิ่งสำคัญที่สุดว่าทำอย่างไรจะสามารถสื่อสารให้มีความสำเร็จเพิ่มมากขึ้นครับ อาจารย์ครับวันนี้รายการ ซี อี โอ Forum นะครับขอบคุณอาจารย์มากมากทีเดียวนะครับที่ร่วมรายการกับเรา อาจารย์ครับถ้าเกิดเราสนใจหลักสูตรที่อาจารย์จะพูดถึงนี้นะครับอาจารย์มีหลักสูตรเกี่ยวกับการสื่อสารไหมครับ
มีหลักสูตรเกี่ยวกับการสื่อสารที่เรียกว่า communication skills หรือ effective communication skills ซึ่งเท่าที่ทราบเนี่ยจริงๆคนที่สอนด้านนี้โดยตรง
ครับ
แทบจะไม่มีแต่จะมีในมหาวิทยาลัย
ครับ อืมมีน้อย
มีน้อยค่ะทราบว่าเรากำลังที่นี่ของบริษัทคุณหม่อมเองก็กำลังมีการพัฒนาหลักสูตรนี้ขึ้นมาด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งคุณหม่อมก็บรรจุเนื้อหาสำคัญสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื้อหาสำหรับผู้บริหารด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับอันนั้นก็เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับที่เราพูดถึงเรื่องการบริหารและการสื่อสารที่มีประโยชน์สูงสุดครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์นะครับที่ได้แนะแนวและให้ความคิดในเรื่องการบริหารโดยเฉพาะในเรื่องการสื่อสารที่ประสบความสำเร็จครับ
ค่ะ ยินดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับข้อมูลที่เราได้นำเสนอไปนะครับคิดว่าคงเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยครับ รายการ CEO CIO Forum ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทเดลคอร์ปอเรชั่นประเทศไทยจำกัด บริษัท ซี ซี Knowledge Base ครับ ซี พี เอ็น บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนครับและเครื่องปรับอากาศเทรนครับท่านผู้ชมครับโปรดติดตามสาระน่ารู้ต่างๆหลากหลายนะครับจากรายการของเราได้ใหม่ ในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ
บริษัท ซี ซี Knowledge Base ได้พัฒนาหลักสูตร Professional Presentation Skills หลักสูตรการนำเสนออย่างมืออาชีพ เจาะลึกเทคนิคการนำเสนอทุกแง่มุม เพื่อการนำเสนออย่างมีประสิทธิภาพ ในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ ณ ซี ซี Training Center สำรองที่นั่งได้ที่ ซี ซี Knowledge Base ศูนย์สอง สองห้าห้า ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง ถึงห้า